รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สายการบินบางกอกแอร์เวย์ เอเชียบูติกส์แอร์ไลน์กระเป๋าเดินทางสวยทน Strong Luggage เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส ผลิตภัณฑ์ทิฟฟี่
ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่พ้นทะเลที่กว้างไกลยังมีอะไรมากมายให้ติดตามคุณค่าลำเนาไพรเหมือนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ยังมีอะไรมากมายให้คุณเผชิญ ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรอีกมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกาย
ถึงมัลดีฟส์แล้ว
คุณได้เจอ โลกใบนี้มันจะมีในความงดงามลอยขึ้นมาเจอถึงเส้นทางมีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอด้วยตัวเอง มีเส้นทางเป็นร้อยพันร้อย คุณพิชิตมัน คุณฝ่าฟันให้ถึงยังจุดหมาย มีเส้นชัยที่รออยู่ เหมือนความจริงที่เป็นอยู่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใบใหม่ครับสารคดีท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมครับเดินทางออกไปค้นหาพิกัดการเดินทางใหม่ๆทั้งที่อยู่ในเมืองไทยและต่างแดนนะครับผมอิดไส้ทองเป็นผู้ดำเนินรายการครับในสัปดาห์นี้ฮะผมพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวออกมาค้นหาวิถีการพักผ่อนนะครับเนื่องจากว่าตลอดทั้งปีของพวกเรานะครับเหนื่อยมากๆครับกับการเดินทางทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็เลยอยากจะหาแหล่งท่องเที่ยวหรือแหล่งพักผ่อนเพื่อที่จะเติมเต็มไฟในร่างกายของเราให้เต็มเปี่ยมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยเลือกสถานที่แห่งนี้ครับที่นี่คือมัลดีฟส์ฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถือได้ว่าเป็นที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ครับในทริปนี้ครับผมไม่ได้มาเพียงแต่กองถ่ายของเราเท่านั้นมีคุณผู้ชมเดินทางตามมาด้วยครับโอ้น่ารักมากๆครับที่ติดตามชมรายการแล้วก็ขอติดตามพวกเรามาด้วยดังนั้นผมก็เลยจัดห้องพักให้เลยนะครับอย่างไรก็ตามครับในเทปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าการพักผ่อนที่มัลดีฟส์แห่งนี้ครับจะมีความสบายขนาดไหนจะมีความเพลิดเพลินทำให้เราลืมเรื่องทุกข์ๆร้อนๆหรือเศร้าๆไปได้นะครับเหนื่อยกันมามากนะครับพักกันบ้างครับเทปนี้สบายๆชิวๆครับ การเดินทางก็มีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางแบบผจญภัยการเดินทางแบบเรียนรู้การเดินทางศึกษาศิลปวัฒนธรรมหรือการเดินทางค้นหาเรื่องราวในอดีตหรือประวัติศาสตร์นะครับแต่การเดินทางในครั้งนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกๆคนครับมาค้นหาแหล่งที่พักผ่อนครับเพราะว่าหลายๆคนเองก็คงจะมองใช่ไหมครับว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตหนึ่งเนี่ยถ้าหาแหล่งที่ท่องเที่ยวหรือแหล่งที่พักผ่อนควรจะเป็นที่ไหนดีแต่วันนี้ผมมาอยู่ที่มัลดีฟส์ที่แห่งนี้ครับที่นี่คือคลับเมดคานิประเทศมัลดีฟส์ครับมีแหล่งท่องเที่ยวมีแหล่งที่พักผ่อนมีแหล่งที่ทานอาหารครบครันเลยครับ มากับพี่อิดโลกใบใหม่จึงได้อภิสิทธิ์ต่างๆมากมายครับผมกำลังพาแฟนคลับนั่งเรือส่วนตัวไปชมความงามของท้องทะเลมัลดีฟส์และไปชมแหล่งที่พักผ่อนอีกแห่งหนึ่งครับที่มีความเงียบสงบและสวยงามมากๆเหมาะอย่างยิ่งกับวันพักผ่อนและวันฮันนีมูนของทุกๆคนครับ ที่มัลดีฟส์นะครับจะมีโรงแรมมากมายหลายแห่งนะครับแล้วก็แต่ละแห่งเองเนี่ยก็จะต้องพึ่งพาตัวเองครับโดยเฉพาะเรื่องของแหล่งพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับเขาก็จะสามารถที่จะผลิตได้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นแบบปั่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับหรือใช้น้ำมันดีเซลนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งครับเป็นพลังงานทางเลือกที่ได้จากแสงแดดก็คือโซลาร์เซลล์ครับเราจะสังเกตเห็นโครงสีน้ำขาวนะครับข้างบนนั้นจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ทั้งสิ้นเลยนะครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่พาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมตรงนี้คือฟินาลูครับเป็นส่วนหนึ่งของคลับเมดนะครับเป็น ที่พักแบบ Exclusive ที่นี่ราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่การให้บริการที่นี่ครับสุดยอดครบทุกรูปแบบเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับตรงนี้จะเป็นสปานะครับอยู่ในน้ำเลยครับมาดูกัน
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาสายการบินบางกอกแอร์เวย์คลับเมดมัลดีฟส์ อัมพลฟู้ด
ไม่เคย ได้พบมาเลย ลาคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้
นี่แหละครับคือเสน่ห์ของมัลดีฟส์ครับก็ดูแล้วกันครับว่าสีน้ำมันเป็นอย่างนี้นะครับเขียวครามมรกตแล้วก็แน่นอนครับวันพักผ่อนของเราในเทปนี้ก็สบายๆอยากให้คุณผู้ชมมีความรู้สึกผ่อนคลายด้วยครับดูเทปของเราแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขว่ามีความสุขด้วยนะครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมครับจะพาคุณผู้ชมที่เดินทาง ร่วมมากับผมครับออกไปดำน้ำเป็นลักษณะแบบประเภท snorkeling ครับดำผิวน้ำเพราะว่าที่นี่ครับมีปะการังใต้ทะเลที่สวยงามมากๆสวยยังไงเดี๋ยวต้องไปดูแต่ยังไงก็ตามครับเพื่อความปลอดภัยของนักเดินทางนักท่องเที่ยวทุกคนที่คลับเมดคานิประเทศมัลดีฟส์แห่งนี้ครับเขามีการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวทุกคนที่จะลงไปดำ snorkeling นะครับจะต้องว่ายน้ำเป็นแล้วจะต้องผ่านการฝึกหรือการทดสอบด้วยครับถ้าใครว่ายน้ำเบื้องต้นไม่ผ่านเขาไม่ให้ไป อ่ะเหมือนดูจะโหดนะครับแต่ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนั่นเองครับแต่ผมนี่สิ เป็นนักดำน้ำแต่ว่ายน้ำไม่เก่งครับไปดูกันว่าผมจะทดสอบผ่านไหมตามมานะ ในที่สุดผมก็ผ่านการทดสอบร่างกายนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาไปชมความงามใต้ท้องทะเลกันแล้วนะครับ ผมคงไม่ต้องบอกอะไรมากครับว่าน้ำใสอย่างไร สัตว์ทะเลน้อยใหญ่เห็นได้แบบง่ายๆอย่างในจอนี้เลยครับ พร้อมกับเราก็โชคดีมากๆ ได้เจอกับเจ้าเต่าตัวน่ารัก แล้วก็สติงเลย์น่าประทับใจสุดๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับก็ กิจกรรมที่นี่เยอะแยะมากมายนะครับกับวันพักผ่อนเป็นวันที่เราไม่ได้นอนอยู่กับที่ถ้าพักผ่อนนอนที่ไหนก็ได้ตอนนี้เราจะมาออกกำลังกายครับให้ร่างกายแข็งแรงจะได้แบบเดินทางไปไหนมาไหนได้แบบมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไป sailing กันครับตอนนี้ก็ ดูสีน้ำเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับน้ำไม่ลึกแต่ว่าก็ต้องมีทักษะนิดนึงผมเองไม่ได้เล่นนานแล้วเดี๋ยวลองมาดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างท่าทางจะสนุกครับไหนๆวันนี้เปียกแล้วก็เปียกทั้งวันแหละไป มาเที่ยวทั้งทีครับอยู่นิ่งๆได้อย่างไรครับแล้วผมก็เลยนำลูกทริปครับคุณแหม่มกับคุณปิงขึ้นเรือใบออกมาล่องลมเพลิดเพลินจำเริญใจจริงๆเลยครับ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดย รถเช่าเอวิส คลับเมดมัลดีฟเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม แอร์อิมิเนนต์เย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลก
พบมาเลย ลาคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกาย มีอะไรดีๆรอ
การเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศมัลดีฟส์แห่งนี้ครับก็มีหลาย location มากมายจริงๆครับแต่ในวันนี้นะครับเราพาให้ทุกคนได้มาจับสัมผัสเราได้เห็นได้รู้ครับว่าสถานที่แห่งนี้ครับประเทศมัลดีฟส์เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งแหล่งหนึ่งแห่งหนึ่งสถานที่หนึ่งที่พักที่ผมคัดเลือกมาแล้วนะครับว่าจะทำให้คุณผู้ชมได้สัมผัสและมีความสุขตามไปด้วยครับยังไงก็ตามครับในวันนี้ก่อนที่พระอาทิตย์จะอัสดงหรือตกลงไปนั้นครับผมก็จะพาแฟนคลับที่ติดตามรายการของเรามาด้วยครับออกไปนั่งเรือชมพระอาทิตย์ตกทะเลกันเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้จะโชคดีได้พระอาทิตย์ตกเป็นไข่แดงหรือเปล่านะครับไปกับผมนะครับ ครับตอนนี้ก็ อยู่บนเรือที่เราจะมา Sunset Cruise ครับระหว่างทางนี้เราก็จะ มาดูโลมาด้วย ซึ่งกัปตันเรือบอกว่ารอบนี้อาจจะได้เจอแล้วเราก็เจอจริงๆครับโอ้กระโดดเต็มเลยฮะมีฝูงหนึ่งนี่น่าจะมียี่สิบกว่าตัวได้ก็กระจายกล้องถ่ายไม่รู้จะเก็บได้สักเท่าไหร่เพราะเขาไวมากนะครับบางทีเราตั้งใจถ่ายตรงนี้แต่เขาโดดอยู่ตรงนู้นเรามองไม่เห็นข้างล่างเขานั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าทุกคนที่มาด้วยนี่มีความสุขตื่นเต้น ดูกันมาดูกัน ว่าจะมากันอีกไหมผมเองก็รู้สึกชอบมากๆเลยเพราะว่า โลมาเนี่ยถือได้ว่าเป็นเพื่อนของนักดำน้ำด้วยเช่นกันนะครับนี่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  โอ้โห เขาอยู่ข้างหลังเรานี่แหละตอนนี้เขาไล่ฝูงปลาครับตรงนี้มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นช่องแคบนะครับตรงนี้เป็นช่องน้ำลึกที่น้ำไหลเข้าออกและเป็นช่องที่จะมีฝูงปลาเยอะดังนั้น ดอลฟินพวกนี้เขาก็จะมาอาศัยนะครับทำงานกันเป็นฝูงนะครับช่วยกันต้อนปลาแล้วก็กินได้นะครับนี่ก็เป็นสังคมของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับหรือที่เรียกว่าโลมา จริงๆเขาไม่ใช่ปลานะครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับก็อีกกล้องหนึ่งเห็นไหมโอ้ใกล้เลยนี่นี่อยู่ใกล้ๆเลย ตอนนี้ยืนอยู่ท้ายเรืออาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับโอ้โหเต็มเลยครับตอนนี้เขากำลังว่ายตามเรือมา หลายตัวเลย โอ้โห ดูในกล้องจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้ามาเห็นด้วยตาตัวเองครับความรู้สึกมันอีกเรื่องหนึ่งเลยจริงๆดังนั้นการเดินทางแบบนี้ครับนอกจากที่เราจะได้ความสุขกับการพักผ่อนเรายังได้ความสุขกับการได้เห็นวิถีชีวิตของสัตว์น้อย ทั้งหลายที่อยู่ใต้น้ำที่นี่ครับมัลดีฟส์นี่มีสัตว์มากมายครับไม่ว่าจะเป็น สัตว์ตัวเล็กสัตว์ตัวใหญ่ ปลาฉลามตัวใหญ่เป็นฉลามวาฬที่เป็นเพื่อนกับนักดำน้ำนะครับแล้วก็เจ้าโลมาพวกนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเพื่อนของมนุษย์ด้วยเช่นกันครับตัวเขาสีดำฮะกับน้ำตรงนี้มันลึกมากมันก็เป็นสีดำเลยมองไม่เห็นตัวตอนนี้เขาว่ายกระจายกันอยู่ทำงาน ผมเห็นแต่กระโดงฮะ ข้างหน้านู้นตรงนู้นตรงนู้นนู้น เห็นกระโดงไหมครับเห็นฟินไหมครับปึ๊บปึ๊บ จากเท่าที่สังเกตดูนะครับเราเจอฝูงโลมาเต็มเลยมีมากกว่าห้าสิบตัวแน่นอนผมเห็นเขาแยกเป็นกลุ่มอยู่ที่ประมาณสี่กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าตัวนะครับคร่าวๆแต่เกินห้าสิบตัวแน่นอนเพราะว่าข้างล่างเนี้ยน่าจะมีอาหารมากมายพอสมควรแล้วเขาก็เลยทำงานกันเป็นกลุ่มนะครับต้อนปลาฝูงปลาเล็กเพื่อที่เขาจะได้กินกันตอนนั้นฮะถ้าเราสังเกตภาพสารคดีเราจะเห็นปลาตัวเล็กๆเนี่ยทำไมเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนปลาพวกนี้ครับถ้าอยู่ตัวเดียวๆมีโอกาสรอดต่ำมากดังนั้นเมื่อเขาอยู่เป็นก้อนเป็นฝูงใหญ่ๆเป็นกลมกลมๆเนี่ยครับ การที่เราจะถูกศัตรูเข้าไปจู่โจมเลือกกินเนี่ยมันมีโอกาสรอดสูงมากกว่านะครับดังนั้นก็เป็นธรรมชาติที่ธรรมชาติเขาเรียนรู้ตัวเองก็เลยทำให้เราได้มาศึกษาได้เห็นด้วยตานะครับนี่ขนาดเรายังไม่ได้ลงไปสกูบ้าข้างล่างนะครับเราดูจากบนบก กับนักเดินทางทั่วไปนะครับ ก็เลยทำให้เราได้มีความสุขกับวันนี้มากๆเลยตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้ที่จะ ตกแล้ว เดี๋ยวเราไปชมความงามของมัลดีฟส์ในวันนี้กันครับว่าพระอาทิตย์ตกนี้จะสวยแล้วโรแมนติกสักแค่ไหนครับ สบายใจครับทริปนี้ถือได้ว่ามีความสุขสุดๆเลยฮะนอกจากที่จะมาเองแล้วก็ยังพาคุณผู้ชมเดินทางตามมาด้วยครับแล้วก็บรรยากาศยามเย็นในวันนี้ก็น่าจะเป็นบรรยากาศท้ายรายการของพวกเราแล้ว หวังว่าคุณผู้ชม ชมรายการแล้วก็จะมีความสุขตามไปด้วยเช่นกันนะครับ แน่นอนฮะชมรายการโลกใบใหม่แล้ว อยากให้คุณผู้ชมได้สัมผัส ได้เห็น ได้เรียนรู้ทุกๆอย่างที่มันมีโลกใบนี้ที่ผมพอจะทำได้นะครับ ที่จะพาไปค้นหามา หลังจากนี้ไปก็น่าจะเริ่มสู่การผจญภัยของพวกเราแล้ว นะครับในเทปนี้ก็ถือได้ว่า ทั้งกองก็ได้มาพักผ่อนด้วยในวันนี้นะครับ เดี๋ยวดูพระอาทิตย์ตกกัน
ค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มากับรายการโลกใบใหม่ มีความสุขมากเลยค่ะ จัดได้ยอดเยี่ยมมากค่ะ
อยากจะมาอีกนะครับ ถ้า พี่อิดเขามีจัด เราก็อยากจะไปกับพี่อิดเขาด้วยครับ ขอบคุณครับ
มีความสุขมากค่ะ มีความประทับใจมากๆเลยค่ะ ไม่คาดหวังว่าจะมีความสุขขนาดนี้ค่ะ ครั้งแรกก็คิดว่าตัวเองนี่จะมาเป็นภาระกับทางทางเจ้าของทัวร์หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ปรากฏว่าพอมาแล้วเนี่ย เราไม่มีความรู้สึกว่าเราจะเป็นภาระของใคร แล้วก็กลุ่มทัวร์ด้วยกันเนี่ยเพื่อนๆที่ร่วมทัวร์ด้วยกันเนี่ยน่ารักมากค่ะ คอยดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลาเลยค่ะ มาครั้งแรกนะคะรู้สึกประทับใจขนาดนี้แล้วคิดว่าจะมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะตามไปเรื่อยๆค่ะ
ดูรายการโลกใบใหม่แล้วได้ความรู้สิ่งที่เราไม่คิดว่าจะได้ ได้เห็นได้พบในสิ่งที่เราเคยได้ดูรูป แล้วก็ได้เจอจริงๆ ในสิ่งที่เราอยากเห็นอยากดู โดยเฉพาะโลมาเราเห็นเขาร่าเริงสดใสมาก อยากให้ทุกคนได้มาเห็นเหมือนเราค่ะ
จากรายการโลกใบใหม่นะคะ ที่ได้เข้าชมแล้วก็พอเห็นในรายการเชิญชวนกับทริปเนี้ยตัดสินใจได้ทันทีเลยนะคะว่ารีบจองปั๊บเลยค่ะ แล้วก็ถามว่าสุขไหมมีความสุขนะคะ ในบั้นปลายของชีวิตของการรับราชการนะคะ
ความในใจในการมาครั้งนี้นะครับ คือได้เห็นในสิ่งที่ผมยังไม่เคยเห็น ได้ดูสิ่งที่ยังไม่เคยดู ได้ไปสิ่งที่ผมไม่เคยไป ซึ่งเป็นทริปที่เรียกว่าเป็นการคุ้มค่าที่เงินที่เราได้จ่ายไป คิดว่าถ้ามีทริปใหม่ ๆ ที่เราจะพาไป คงว่าคงจะไม่พลาดอีกละชอบแค่ไหนเหรอมันก็ตอบยากนะ
อยู่ได้ทุกเสาร์อาทิตย์เลย
แต่ว่ามันก็ชอบอะแล้วก็อย่างหนึ่งชอบพิธีกร คือหุ่นเหมือนกันเลย